นี่ค่ะ ก็ เอาดินมาเดี๋ยวสิมาผสมดิน จะเอาดินใหม่มาผสมดินเก่าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เอ่อ กระถางนี้เดี๋ยวเราสิปลูกพริกกันเนาะค่ะเนาะ ซื้อพริกมาห้ากระป๋อง นะคะบ่ทันได้ซื้อหลาย มื้อวันเสาร์บ่ค่ะวันศุกร์ มื้อวันศุกร์แม่นบ่ค่ะที่เลิกงานแล้วว่าไปเบิ่งต้นบัก ต้นผลหมากไม้ ต้นอ่าแอปเปิล ต้นอ่าฟลาวเมนต้นลูกพลับพลัม นะคะ ว่าสิไปซื้อก็บ่ได้ไปค่ะ เบิ่งก่อนว่า จะหาสถานที่ใดปลูกได้ นะคะอันนี้ก็ต้นพริกเขาได้มานะคะ หกต้น ห้าต้นบ่แม่นหกต้นค่ะ ได้มาหาหาต้น เดี๋ยวก็สิปลูกกันหาต้นนี่ล่ะ นี่ค่ะ เป็นพริกเอ่อ เม็กซิกาน่ะพริกว่าซั่น พี่น้องบ่แม่นพริกไทยเด้อค่ะไปซื้อพริกมานี่ได้พริก เม็กซิกานะว่าซั่นว่า นั่นน่ะ เบิ่งว่าสิเผ็ด ปานใด สิเผ็ดจั่งใดค่ะ อ่า อยากไปซื้อพริกนี่ถ้า อ่าบ่มีตลาดไทย ก็สิบ่ได้พริกไทยเฮาค่ะพี่น้อง นี่อันนี้ทาบาสโกนะคะ เป็นพริกทาบาสโก จะคล้ายๆพริกไทยล่ะค่ะอันนี้ มา ได้ทาบาสโกมาสามต้น นะคะ นะคะ เรียบร้อยค่ะ หาต้นก็ได้ ส่ำนี้แหละ เท่านี้แหละนะคะ แล้วก็สิ เอาโหระพาลงไปใส่ นะคะ โหระพาที่ตัดแล้วล่ะ นะคะ ก็ปลูกลองเบิ่งว่า สิขึ้นบ่ สิงามบ่ นะคะ เดี๋ยวหดน้ำค่ะพี่น้องจ้า รอหดน้ำนะคะ ก็ มาแล้วจ้าพี่น้องค่ะ มา เดี๋ยวมาปลูกสลัด เอ่อ ปลูกสลัดกันค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในกล่องนึงเขาเจ้าจะเฮ็ดออกมาแบบนี้ค่ะพี่น้อง เนี่ย ออกมา คือ บ่ได้เพาะเองบ่ได้หว่านเองนะคะ ไปซื้อเขาเจ้ามาค่ะพี่น้อง ไปซื้อเขาเจ้ามาค่ะ ก็หวังว่าปีนี้โตทากก็สิบ่หลายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วปลูกสามรอบ นะคะ ก็ได้กินอยู่สองต้นนึง เพราะว่าตัวทากหลายค่ะ ตายเบิดเลยปีที่แล้ว บ่ได้กินซ้ำ ซื้อมาอย่างละ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างละหกต้นนะคะ สีละหกต้น เพราะว่ายังบ่ทันได้ซื้อมาหลายบ่มีหม้องปลูกค่ะบ่ทันได้ อ่าทำความสะอาดบ่ทันได้ เฮ็ดแปลงก็เลย เดี๋ยวเฮ็ดแปลงแล้วค่ะอยากปลูกจั่งไปเอามาปลูกใหม่ค่ะ งาม เห็นเอ่ออยู่ อัน ซื้อมีหลายอยู่ค่ะ บ่ต้องเพาะเอง <coughs> ต้นใหญ่กำลัง บ่ต้องดูแลยาก เรียบร้อยนะคะ <coughs> นี่ค่ะ กระถางนี่ก็เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวเรามาปลูก กระถางใหม่นะเนาะ แต่ว่ากระถางใหม่นี่ต้อง พรวนดินแล้วก็เอาดินมาใส่ค่ะ แมงหลายหลายมดหลายหลายกระถางนี้ ค่ะ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนนะคะ ปีที่แล้วปลูกมะเขือเทศอยู่นี่งามงามแต่ว่าบ่ได้กิน เพราะว่างามหลายจน จนเปื่อยน่ะ นี่ ต้นอันนี้ก็กินได้ค่ะ งามค่ะ อ่า เดี๋ยวเราก็
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมดินค่ะ อ่ากำลังขุดดินเตรียมดินนะคะ
เบิ่งดินกันกันนะคะ
ผสมกับปุ๋ยเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าถอนหญ้าออกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะ ได้ปลูก เอ่อ ผักสลัดนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็ต้นพริกนะคะ ก็ อ่า มี มีแปลงผักน้อยๆนะคะ อ่า ก็จะปลูกได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ่ปลูกหลาย แล้วก็มี อ่า อ่า อยู่ข้างๆอีกค่ะ ข้างๆบ้านอีก ก็จะได้ปลูกผัก อ่า เช่นคะน้า นะคะ ผักคะน้า ผักกวางตุ้ง ลองเบิ่งค่ะว่าจะได้ปลูกผักหยังแหน่นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ขอสอง สอง อ่า สองพื้นที่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ไส้เดือนทวด
สองกระถางนี่แหละ สองกระถางใหญ่ๆนี่แหละ
เฮาสิปลูกอิหยังดีค่ะ ปลูกต้นพริกเนาะค่ะเนาะ ปลูกต้นสลัดดีกว่าค่ะ อืม ได้สลัดมาค่ะพี่น้อง